บัดนี้เป็นครั้งที่25ตรงกับวันที่4เดือน12พุทธศักราช2 0 6 2,568ข้าพเจ้านาะยพุทธาปิญาคณาเศรษขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอจริยบูชาแด่องค์พระคำปติเทราเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุนหลวงปู่วนเดช หลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบา,อา,าอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินนาวนีขอเทวดาเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดสายายของขา้า,ขงเขาเจ้านี้ขอพพอนาาุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรรดาให้จิตของข้าเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายใยมรต่อไป บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวันดาสมานตาจาักกวาเลสุอัตตาขัฉันตุเทวตาสัทธามานุวราชสา,าสุนันตุวสวางโมภะทางเคกเเกมจารูเปคขิริสิขราตาเถจะตาลิเขวินาเนจันเท ทีเพลเทเจคาเมตาล้วนะคาหาเนเคหาวัตุหิเคเตภูม่าเจยันตุเทวาชราธราวิสเมยาคาธวนาคาติทันตาสัจิเกยามุนิลลาเจนางสาวธโวเมสุนันโตธรรมสวัสดนาการโยยมพทันตาธรรมสวัสดนาการโยยมพทันตาธรรมสวัสดนาการโยยมพทันตาบทที่สองบทสวดนามกาสิทธิคาถานโมตัสสะภระวัตโตรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภระวัตโตรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภระวัตโตรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สบทสวดสาติกิริยาคาถาหน้าทีเมสาหนังอัญ นางภูโทเมศรานางวลางเอเตนะสัจวัฒเชนะโสธิเมโหนตุสัภทานาทีเมศรานางอัญญังธรรมโมเมศรานางวลางเอเตนะสัจวัฒเชนะโสธิเมโหนตุสัภทานาทีเมศรานางอัญยังสังโฆเมศรานางวลางเอเตนะสัจวัฒเชนะโสธิเมโหนตุสัภทา บทที่สี่บทสวดมหาการณิโกนาโถอาธิกาคาถามหาการณิโกนาโถอัธยาหัสัาพาตานินางูเลตะวาปัลระมีสะพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเชนามาโหตุสัผู้ปัทวามหาการณิโกนาโถสุขหายสัพาปานินางูเลตะวาปัละมีสะพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเชนามาโหตูสัผู้ปัทวา ตัวที่5บทสวดมหาสมัยสูตรเอวาเมเอวาเมีสวดตังเอกัามัตยามพระควาสเกสุวิหารติกาปิและวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิภูรสเทนะสถิวจามาเตหิภูรสเตหิสเพหะวาลหันเตหิทาสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสถิใบตาโคนเตหะขวันดาทหาสารายาภิภูสังก็จา อาทะโโจะตุลาสุภาวาสกายิกานันเทวนาเอตตาทะโหสีอาังโหพระควาสเกศโสวิหารติกาปิแล้ววตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุลสเคนาบัเตยปจจาวเตหิภิกุลสเตหิสเพวาระหันเตหิทระเจหิจโลกธาตุวีเทวตาเยฟูเยราสติปันตตาโหเตพระกัปตันขันนายาภิกุลสกจายานุราไมยาปิเยนะพระวายเตยุปัสสังเมยยมาบุปสังกมิตตาวะพระวะโตสติเกปัเจกขราภพทาเสยยมาเต อระโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะทะรวาปุริโสสัมิชิตังวาภาภาสาเนยยะภาษาเนตังวาภาสัมมิเชยยเอวาเมวาสุทาวาเสตุเทเวสุอัตระหิตตาภาวะโตปัตุระโตปตุลาหังโซอนะโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตาวาเอกวันตากระทังโซเอกวันตังทิตาโขเอกาเทวตาเทวั เทวตาพระว่โตสัตตเกอีมังคธากราภาสีมหาสมยโยปวะรัศมีเทวกายาสมาคตาอาคาตามหะอีมังคามาสมยาคาติกีราเยวันปะปราชิตาลังขางันเตอระโคปราเทวตาพระว่โตสัตตเกอีมังคธากราภาสีปุตตะพิกโวสมาถหังสุจิตตาอัตโนวุชุกะมักังสุสาเรตเกวะด้ตานิคะเหตตาวิเทนียานิลักขติปัติตาเตอัลโคปราเทวตาพระว่โตสัตตเกอีมังคธากราภาสีเฉตวะขีราเฉตวะปณีขังอีทักขราหจามะไมจ่าเตจัลติสุภาวิมะลาจันนตตาาาาสสุทคว พระตสัตตุกอิมังหาถังอัตตาเสยเกียกีจีพุทธาสระนังกตาเซนะเตขมิสันติอปายาภูมิมหาญานุสังเฮหานเทวกายยังกุเรปุริสันติตีอระโขปะควาพิควรมันเตสีเยภูเยนาพิกเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตา มาสานิวาติตาโหนติตถากตานัสสัญญาปิปุ้สังกัจจเยปิเตภิกเวไอเหสุอติตามัทนาละหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสะเปียะพะวัตรนางเอกตาป่าลามาเยวาเทวตาสันติปติราเหสูงสยยะธาปีไม้หังอินตะหิตเยปิเตภิกเวเฮวิสติสยสติสติอานาคาตตมัทนาละหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสะเปียะพะวัตรนางเอกตาป่าลามาเยวาเทวตาสันติปติ เีตาภวิสติสย่าถาปีมะยห์อินตุลาหิตอาจิกิสามิพิฆเวเทวกายานังนาวิปิกิตยิสามิพิฆเวเทวกายานังนาวินเทวสิสามิพิฆเวเทวกายานังนาวิตังตังสุนาถาสัต hey, ุการมนัสิกโรสาสิทธิสามีติเอวะพันติเตเอวะพันเตติโคเตติขิภผวะโตปัจจโสสมภะวัยตาทัโจะสิโลกะมนุษย์กัสามียะถาภูมามาตาทัสิตา เยสิตาคิริขภะลาปหิตตาปัหพมาหิตาปุถุสีหาวัสสลีนาโอโรมหังสสัมพิสัมพุโนโอทาตมรสาสุทาวิปัสสมะนาวิราภิโยปัจัสเตยตาวะวันกาปิระวะทเวตาโตอมันตยิสัทสาสาวกีสัตตเนนเตเทวกายายพิกตาเตวิทานานธาพิกโวเตจ่าธราวะการดุสตวะพุทธะสัสนางเตสัมปตุระหูยานากรมนุสสนาวัสสานางอะเปเกศสานะมัทธภูสหัสสังทานสัตตลิงตะตังเอกสหัสสานากรมนุสานาทัสสุปอะเปเกศนาตรรมะนาภูมิเทสสัพพะพุทธาหุงตตัง ตันจสพาสภาวิยาญาวาคิตวานักจะขูมาตะโตวันตะยิสัทธาสาวเกศสัจเจนะเตหทวะกกายะอภิกันแตเตวิชานันถาพิโกเยโวหากคิดิยิสามีกิระเหนอนุกูพะโสสาน สตาสหัสาวยะข่าปุมากาปีละวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทามานาพิกาโมพิกุนาสมิติิงวานางแชสสหัสสาเห็นมาวาตายะขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทามานาพิกาโมพิกุนาสมิติิงวานางสสหัสสาคีราติสวาตายะขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทามานาพิกาโมพิกุนาสมิติิงวานางอิจเจเตสนาสหัสสายะขานานัตะขานาน ยาตขานานาตะวันนีโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสิศสีโนโมทามานาธิกามุงพิคุณนัสมิติวันนางเวสามิยามิตราปัจสตาญาติขานานาตะวันนีโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสิศสีโนโมทามานาธิกามุงพิคุณนัสมิติวันนางกุมพิโรราชะค้าหิโกโสเวปุละสานิเวชนัง พียายนัสตาสหัสังยกขานาปยิลุปัสติกุบิฮลราเชคหงฮิโกโสปะขัดสมิติวันนางปุริมันจะที่สังราชเท่ละตะละโถปัสสติขันธพานังอาทิปติมหาราชยาสสิโสปุตตปิตาสภาโวนทนามามหาภะไรทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานวิกรรมวิถุนัจสมิติวันนางทักคิทักเกทับขินันจะที่สังราชาวิรุณโธปปัสสติกัมพารานานังอาทิปติมหาราชยาสสิโสปุตตปิตาสภาโวนทนามามหาภะรา ยิที่มันโตจุติมันโตวันหนาวันโตยะสัตสิโนโมทามานาพิกาบุงพิภูนัสสมิติวัณังปัจฉีมันจัดที่สังราชาวิรูปภูปัสสสตินะครับนางาทิปติมหาราชายะสัตสิโสปุตตาปิติสัปุตตาปิปัสสาภาโวท่ามามหาภลายทิมันโตจุติมันโตวันหนาวันโตยะสัตสิโนโมทามานาพิกาบุงพิภูนัสสมิติวัณังปุตตะละจัดที่สังราชาภูเวโรตปัสสสติทักษะนางาทิปปติมหาราชายะสัตสิโสปุตตาปิตาสะภาห่าวโธท่ามามหาภรายิ่งที่มันโตชุติมัน ท,ที่สามทังตตรัตโฮทกีนในใน,านายวิรุณโกวาจีในนวิรูปโคโคเวโวดโกตระที่สังจัตตารตเตมหาราชาสมันตาจาตัตุโรที่สัตตารัตนารา,า,า,ารอเเัถังสุวรรณีกัปปีโรอัทเวเตสามายาวิโดทาศูนย์อาจาริกาสถามายากุเถตุเวถเวถทุจัก ทูว ah ิทูจะวิปุโตสหะจัทานกามาเสหโหจักินุมันทุนี้มันทุจะปานาโตปมัญโยจะเทวัสุโตจะมาตาลีจิตตเสนโรจัทันรพโนโรละชายชาตสงศโพอาคูปจัตสิโกเจวะติเทีุ่สุติยะวัชสาอิเตกิเยจัราชาโนคัตตภาศาราชุวพีโมทามานาพิกามุวิภูนาสามิติวัณกาถาโคนาราศานาคาเวสราสาตัเชกากรพัลสัตระอาคูปายาคาศายาติพีเมารุนาทัตตะรัฐาจะอาคนาคยาสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติว่านางเยนา ที่พาธิชาประสิกปรกขีวิสุทธาจกรูเวขายาสัเตวนะวานาวนาปัตตาจิตตลาสุป,ปะนาอิเตเตสนามาังยาหยันตานาคาราช น,นาทคะราชานะมาสีสุปันนาโตะเขมามากาสีพุทโธแต่น้าหาหิวาจาหิเวเพราะว่าหายาตาราคาสุปาานาาันนาสารณะมะกาสุปุทธังทิตาวัชิราหัตถนะสารุทธังกสุราสิตาพาตโลว,สวัสวัเสติที่มาโตยะสัจิมมนโนกาลากัญชามหาพิสมาสุราธาานาเวคขนะสาเวปาจิาานเดศกิติตยะมหาลาโทนมูจีสหสัสตจัพพานิปุตตานาสเพเวโรจนนมกาสัตนาหิตวะพะลิงเสนางลาหุภัททางงูปะขมูสามโยธานีพันธันเตที่ขุดอาศรมิติงวานางอาโปจ่าเทวปทาวีจเตโชวโยตถาขมูวารุนาวารุา เทวโสโมจายัสสาสหะเมตตาการณากายิกาอาคูเทวายัสสจินโนทาเตเตฆาสทากายาสเพนานัตตวันนิโนยิธิมันโตจิติมันโตวันนาวันโตยัสสจินโนโมทามานาพิการมุมพิภูนัสวิติงวันนงเวจุตาเทวาสหานีจะอสมาแต่ทุเวยามาแต่ทัสสูปนิสาเทวาจัะท่ามาคูปุรากิตาหรลาสูปนิสาเทวสุริยามาคูปุรากิตานักขัตตานิปุรากิตาวาอาคูมันทาวาลาหากกาวัสนาวัสดุเศโถสโกปะขาปุรินทัโทธาเตเตฆาสทากายาสเพนานัตตวันนิโนยิธิมันโตตตตติิิิิิมมมมมัััััันนนนนนนโโโโววะยสสสสทาาภกงู อาถาโคสหะคูเทวัญชลามกิสศิขานิวะอนิทะกาจโรชาจามุมาตุภูพาดิภาสีโนกัลโนาสหะธรรมาจารจุตตาจาอเนเชกาสุรยญายุติลาอาคูอาภูวัสวะเนสีโนทัศเตทัศธากายาตะเพนะนะตะวันนิโนยิทิมันโตชุติมันโตวานนาวันโตยัสสสีโนโมทามนาพิกาบุพิขุตสมิติงวันังสะวนานาหาสมามนุสสามนุสุตตมาริตาปทูศิการูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหานโยเดวาเยจยาโรหิตาวาสีโนปัลลคามหาปัลลคาอาคูเทวายัสสสีโนทัศเตทัศธากายาะเนนนนััตตตวีโโอิิิมชุ วันโตยัสสติโนมทามานาพิกาบุพิคุนสมิติวันนางตูกากรุมหาอาลุณาอาคูเวคณสทาโอทตยหาโมาอาูเทววิจจคณาสทามาตาหาาคชามิสการยัสสิโนทานายาคาปจจุโนยทิสาภิวสตีท่าเสตท่าากายาสเพกนตวันนิโยอีทิมันโตชุติมันโตวนาโตยัสสิโนมทามานาพิกาบุพิคุนสมิติวันนางเคมิยะตสิตายามากันทกาจยัสสิโน สาวพิตรกาลามาเสดฐานโจติตาจาอาสาวาในมาราติโนอาคูอาถาคุปานิมิตาแทสเทเตทัศกายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตพิตริมันโตวันละวันโตจจสสิโนโมทามนาพิกาโมพิคุระสมิติงว่นางสัตเทเตเทวะนิกายาสเพนานัตวันนิโนอินามันว่าเยนะอากาจชุงเย็นจนเย็นสติหาสซะฮะ ปวงุทธาชาติมัคคีลังกพาติณนานานสวาทเขโมคตาลังนาคันจันทาวาสิตาติจัสุภาวาปนัมโตจปุตตะพิมาโตสหจันนกุมารโลติโสจ่าโสปะคัสมิตริงวานาสหสภามาโลกนามหาภามานีเตรตีอุปวันโนชติมนโตพิสมากายยุยยสตริโสท่เทรไทยสลาคูปเจกวัสวัติโรเตตันจามนัโตอาภาหันิโตปริวาริโตเตดาสเพอภิกาเตสินเทเทเวสภามเกมาลเสนาภิกามีปัญหากาหาสามันที่ยังเอตหาคันหาพันธ่าทาราเคนาพันธามาตุโวสมันตาปริวารเลขามาว เศนากัรถาเสนาอเปสายีปานินาปารามหัจจสลังกตะวานนาเพราวาภัยธาปวุสโกเมโคทนาจโตสวิจุโกตราโสปจุทาวติสกุลโทอัสยังว่าเสตันจสภาบิยายาวาคิตวานาจักคูมาตโตมันตระมิยสัทธาสาวกีสัเนีลเตงานราเศนาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตตาตปะมังรุนสุตตาพุตรสาสานังวิตลาเกหิปการมุเนสังโลมัมปีอันเชยุงกัเพวิจสังฆามาหิยติตายาสัตสิโนโมหหติสาคูติหิสาวกกาเตชะเนสุตาเต วทที่6บทสวดจุล mm. รรละช nah ัยยะปกรณ์นโมมีพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายปัลละเมสุลาสิทธิพมมาจะอินทาจากตโลกาคัมพีลักกาสมุทธาผู้ตุงคังคาจากสภามชัยยะประสิทธิพวันตุเตชัยยะชายยะทารนิทารนีอุทธิอุทธตินาทีนาทีชายยะชายยะฆาคนละตนะนิัยนิไรใส่เสมะเมรุราช คนนราชีชัยยะชัยยะคำพีและโสมพีนาเคนทนาคีปีสัจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโกรคีชัยยะชัยะสิงคีสุทธาธานบุคชาชัยยะชัยยะวานุนาบุคษาตาชัยะชัยจัมปาทินาคักปูราคัทันโทชัยยะชัยะคัจชคนนาตุรงสุข กาละผู้ชมสีห์ขะพยักคทีปาชย el, ชยะวารุณนาคุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณณสุทธินารดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยชยธารณีตะเลสถาสุชัยยาชยชยธารณีสาตินสถาชยชยะมังกรารัญญาภวะเคชยชยะวารุณะยะเคชยชยพระเกษสุระุคชัดตาเอชาชยชยะพามมนพัคนาชยะชยชยะชยะ ราชาที่าชสาชัยชยยชยยะปทาวิงสับพังชยะชยะอารหันตาปเจกาพุทธสาวังชยะชยะมะมะเหสุโลฮาโลหาลินเทวาชยยะชยะพามาสุลักโขชยยชยะนาโควิรุธหาโกวิรุปะโขจนที่มาลวิอินโทจะเวนนาเตโยจะกุเวโลวารุโนปิจะอักขีวายโจะปาชุนโหกุมารโลทัตตลาทาโกอัฐาละสะ ละสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนโสวาวกาสพาาาัพาชัยะราบูพระวันตุเตชัยะธรมโมจัสังโคจัตทัสปาโลจัชัยะกังเอเตนาชัยะเ,เตเชนาชัยะโสถีพระวันตุเตเอเตนาพุทธเ,เตเชนาหนตุ เตชยยาบังคลังชายโยปิพุทธสัจสิริมาตุอายามารัตสาจัปาปิมาตุปาราชายโยโอโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพามะคะนามเหสีโนชายโยปิพุทธสัจสิริมาตุอายามารัตสาจัปาปิมาตุปาราชายโยโอโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคนามเฮสีโนชายโยพุทธสัจสิริมาตุอายามารัตสาจัปาปิมาตุปาราชายโยโอโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตา เทวคนาเมหี ondan, 1971, nine, Arizona, silent, สีโนชยโยปีพุทธศาสิริมาโตอายังมาลัสสัจจาปีมาโตปาราชโยโอโคสยามโพธิมันเถระโมทิตาชยตาถาสุนปันนญคนาเมหีสีโนชยโยปีพุทธศาสิริมาโตอายังมาลัสสัจจาปีมาโตปาราชโยโอโคสยามโพธิมันเถระโมทิตาชยตาถานาคณาเมหีสีโนชยโยปีพุทธศาสิริมาโตอายังมาลัสสัจจาปีมาโตปาราชโยโอโคสยามโพธิมันเถระโมทิตาชยตถาสภามคนาเมหีสีโนชยโยปีพุทธ ว่าอาซิโนชานโตโพธิยามูลีสักยานังนันทิวเด่นทีวัฒโนเอวัตตวาวิชโยหงหิชยสุชยมังคาเลอปาราชิตปันลังเกสิเสปะทเทวิโปคาเลอภิเสเกสะพานพุทธานังอาคับปัโตปโมดตีสุนักขตังสุมังคารังสุปปาตังสุหิษติตังสุกาโนสุบุหุโตจ่าสุยิฐทางสมมาตรีสุปทักขีนาปายะกรรมังกาจากรรมังปะทักขีนังปะทักขีนามโนกรรมังปตีทีเตปะทักขีนาปะทักข oh ีนากิดกาตะวานะรพัตตเถตะทักขีเน เตอัฏฐารัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสาเดอโลคาสุขิตาโหนทาสหาสาเพหิยติทิภูนันตุโพโตเยเทวาสพิงคานีอธิคาตาอิคายุกาสทาโหตุตสุขิตาโหตโตสัพพทาลัาขันตุสัพพาัสาตานางลัาขันตุชิดนะสาสานางยากาจิปัทธนาเตสังสเพปูเลนตุะมะโนรัตถายัตยุตตา,าเลปาวัตสันตุวัตสังวัตสาวะละ วาลาคกาโลคาจุปทาเตสังนิวาเลตุจะสัพพาทากายาสุขังจิตตะสุขังอารหังตุยะถาละหังบทที่เจ็ดบทสวดธรรมนิยามะสุตังเอวามสุตังเอกังสัม,ยายามัญภาควาสาวตทียามวิหารเดชเฉตาวะเนอนากราปินท่กัสสะอารามีตัตตะละขหงภาควาิโกมันตะเท พิขาโวตีภา,าทันตเตเพพิขูภาวะโตปัจเจศโสภะวัยตถาโวจะอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคต,ตานังพิตาวสาธาตุธรรมะธรรมะทิตตตาธรรมะนิยานตาสัพเทสังขาราอนิจจเตตัตงตถาคโตอะ พิสามพุทธนาติอภิสามเมติอภิสัมพุทธนิตาวาอภิสามเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปตีปัทถาเปติวิวารติวิพาชาติอุตานิกาโรตีสัพเพสรังคาราอนิจาติอุปาทาวาพิขาวตถาคตานงอนุปาทาวาปัตถาคตาตางทิตาวาสาขาตูธรรมะติตาธรรมะนิยามตาสัพเพสรังคาราทุคาติตังตาขาขาโตอภิสัมพุทธนาติอภิสามเมรติอภิสัมพุทธนา พุทธนิตะวาอภิสามินตะาวาอาจิคเตเทเ,เสตปิปัญญาเปติปัตธะเปติวิวราลาติวิพาชาติอุตานิกาโลติสพเพสังคาราทุกขาติอุปาทาวาภิขาเวตถาคตานังอุ อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตตธรรมะทิตตาธรรมานิยามตาสัพเพธรรมะอนัตตาติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธนติอภิสัมนติอภิสัมพุทธนิตาวาอภิสัมนตาวาอติขติเคเสติปัญญาเปติปัทถะเปติวิวาตีพิพาจติอุตตานิกาโลตีสัพเพธรรมะอนัตตาติอินทมาวจารพะวะอัตตมนาเตพิขุภาวะโตภาสีตังอภิรันทุนตี บทที่8บทสวดพัทเทกัตตาคาถาอดีตังนาหน้าวาข้ามเมยยะหน้าปฏิการเขอนาคาตางังบกกุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วและด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาติตีตามปะหีนัน,ต,นตังอปัตัญจะนาคาตางังสิ่งเป็นสิ่งเป็นอดีตก็ ละไปแล้วสิ่งเปน็นอนาะคตก็ยังไม่มาถึงปัจจุบันนันจยโยธรรมังตัฐาตัถาวิปัสสติอสังหีรังอาสังกุป,ปังตังวิธานามุภาลูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ม่งอนแน่นขแขนงเขาคนพาอคูณอากาศเช่นนั้นไว้อเชวะกีจมาตับกังโคจัญญามระ,ะสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทาวันนี้ใครจะรู้ความตายไ้พรุ่งนี้หน้าหิโนสังขานเตนะมหาเสนนามัจนาก็การผัดเพียรต่อมัจ,จุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหารีมาตาปิงอโหระตัมันที่ตังตังเวพัทเทกรตัตโตตีสันโตอจิคเตมุนีตีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า เปโอเป็นอยู่มเมเพียงราตีเดียวก็น,น่าชมบทที่าบทสวดธรรม,ม,ะมะสังมะสังวคขะปัปะเจเวคคณะ สัพเพสังขาราอนิจจติสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากพะเกิดขึ้นแล้วก็แก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาถึงทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจทุวังชีวิตตาชีวิตเป็นของไม่ยย่งยืน ทุวางมาะระนงความตายเป็นของย่างยืนอาวัตสังมะยามาริตตะพังอันเราอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะระนปานิสโยสนานังเม ชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดอรอบชีวิตต่างเมอนินยะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนางเมน,นิยะนิยะต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะควรที่จะสังเวชอายังกายอยอาจีลังดังการนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาณโนคันปันสจาวิญญาณชุนโทอันทันทิ้งเขาเสียแล้วชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสศสติจากนอนทับปทัทว,วิงซึ่งแผ่นบินกาลิงข่าลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัดทางหาประโยชน์ไม่ได้ อาน,นิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทา,ายะธรรมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปอปัชิตตวานิลุนนันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสาอุปาสามโมสขโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาลิงสูจามาริสเลที่ตายและ,และกำลังจะตายตาเทวาหามาริสม ลิศส,สามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถีเมเอทะสังสซโยความสงสัยในความตายนี้ย่ไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบบทสวดเมตตายังกิติยังกิติกุสลกรรมังสัพเหิพาติหิกตังบุญังโนอนุโมทันตุสูตรานตุโพโตเยเทวาสมิขาเนียติทาตาธิกาอายุกาสทาโหงตุสุขิตาโหงตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหงตุทุกขาปมุจจันโตสัพเพยาติกาสุขิตาโหงตุทุกขาปมุจจันโตสัพเพยาติกาสุขิตาโหงตุทุกขาปมุจจันโตสัพเพปิตาสัพเพยาคาสัพเพปตาสุขิตาโหงตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปชายาสุขิตาโหงตุทุกขาาปมุุตตจันสเค สุกิตาหุนตูท,ตตทุกขาปรมุจจรตูสัพเพเทวาเทวาสุกิตาหุนตูทุกขาปรมุจจรตูสัพเพสามัตินางสามิคันตุโวบทที่11บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสตัตโตอาคันติมายะอิติภะควานโมโพธิสตัตโตอาคันติมายะอิติภะควานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควาบทที่สอง ปฏิทานาคาถาเยเทวตาสันนิวิหาราวาสินีทูเปคเลโพธิคเลตาหิงตาหิงตาธรรมธาเนนาภาวัตุปูทิตาสดถิงกาโลเตท์วิหารมันทะเลเถรราจามานารวากาจัพิขาวโสารามิกาธานาปาตีปุปาสากาคามาจเทสานิขามาจาอิสลาสาปานาภูตาสุขิตาภาวัตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันธาสัมภาวาสังเสทาชาตาอาทาโวปปา,ปาติกานิยานิกังธรรมวาราปชิตจเตสะเพปิทุกขา กาโลตุสังขายังทาตุจีลาสตังธโมธรรมทธาราจักปุคราสังโคโหตุสัมมโควะอัฏฐายญาจหิตายาจามเหระคตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนูุทิงสัปปะปุเนยามาธรรมีอริยปเวทิเตปาสตนาโหตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเวชฉันโตกาเรเทวปวัสตูพุทธิภาวายสัตตาดังอามิทังเนตุเมทานิงมาตาปิตาจ อัตตาละชังนิจจังลักขติปุตตกังเอวงังธรรมเมนะราชาโนปะปาชังลักขตุตสัพพธาบทที่13เทวตาอุยโยชะนะคาถาทุกขปัตาจนันนิทุกขพาญาปัตาจนันนิพยาโสกปัตาจันนิ โสกปัตตาจะติโสกาโหตุสัพเพปีนานิโนเอตาวาตาจามเหเฮสัมปาตงบุญญาสัมปาทางสัพเพเทวานุโมทันตูสาพัสาพสปันสิทิยาทานังคาตาตุสัทธายาสีล,งลังลักขาตุสัพพะทาภาวนาพิตะตาโหตุขัดฉันตุเทวาตาคาตาบทที่สี่สู่มังมังฆะคาถา โหนตุสาพังสุมังคารังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนาโสทีโหนตูนิรันตลางโหนตูสาพังสุมังคารังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนาโสทีโหนตูนิรันตลางโหนตูสาพังสุมังคารังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะังงานุภาเวนาโสทีโหนตุนิรานตรางบทที่สิบห้า สัพเพพุทธาพระลัปตตาปัจเจเนจรจยังพลังอรหันตานานจเตเชนาลักขังมรรมิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระลัปตตาปัจเจเนจรจยังพลังอรหันตานานจเตเชนาลักขังมรรมิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระลัปตตาปัจเจเนจรจะ ปัจเจนะจะยามพลังอรหันตานาจเตเชนะละขังภะวิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปเจนะจะยามพลังอรหันตานะจเตเชนะละขังภะวิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปเจนะจะยามพลังอรหันตานะจเตเชนะละขังภะวิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปเจนะจะยามพลังอรหันตานะจเตเชนะละขังภะวิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปเจนะจะยามพลังอรหันตานะจเตเชนะละขังภะวิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปเจนะจะยามพลังอรหันตานะจเตเชนะละขังภะวิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลดีข้าเจ้าได้สวดสรรยายพุทธมนต์นี้ข้าเจ้าขอน้อมเกล้าอธิถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชันปีหลวงผู้เสด็จสุสวรรคารายขอที่ส่งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าเจ้าให้แล้วคลาดปลอดภัยทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงรละได้อัสิเดตมั่นคงเป็นสามาอาชีพอันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอใหยได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าเจ้ามีสมาทิ ทีตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้นุโมทนาสาธุในการบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดสิทธิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สังอมูลฤทธิ์ได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและนิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้บครรพและบูชา รูปอาการเทิน